บ้านเดี่ยวพื้นที่ แปดสิบหก ตารางวา บุราสิริ ปัญญาอินทรา คลองสามวา สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำ มีพื้นที่สำหรับจอดรถได้ สอง คัน ประตูรั้วไฟฟ้า เปิดให้เช่าราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน และขาย สิบสอง ล้านบาท เป็นหลังมุมที่มีขนาดสวนกว้างขวาง มีขนาดห้องนั่งเล่นที่รับแสงได้อย่างเต็มที่ บ้านหลังนี้มีการติดเครื่องปรับอากาศให้แล้ว แปด เครื่อง มีห้องนอนชั้นล่างสำหรับทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุด้วยค่ะ ในส่วนของห้องนั่งเล่น มีส่วนสำหรับเคาน์เตอร์บาร์ที่อยู่ติดกับห้องครัว ห้องครัวมีขนาดใหญ่ โดยห้องครัวมีเตาอบ เตาไฟฟ้า และที่ดูดควันให้เรียบร้อยค่ะ ห้องน้ำชั้นหนึ่งจะอยู่ติดกับบันไดทางขึ้นไปชั้นสองค่ะ ภายในบ้านมีพื้นที่ใช้สอยกว่า สามร้อย ตารางเมตร ในส่วนของชั้นสองจะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ค่ะ นี่คือห้อง Master Bedroom ค่ะ โดยห้องนี้จะมีส่วนของ Walk-in Closet ด้วยค่ะ เมื่อเดินออกมาจากห้องน้ำสามารถที่จะแต่งตัวบริเวณนี้ได้เลยค่ะ ตู้เสื้อผ้าถูก built-in มาอย่างสวยงาม มีระบบไฟภายในให้เรียบร้อย ห้องนอน Master Bedroom มีขนาดใหญ่ อยู่ในส่วนของมุมบ้านที่จะสามารถรับแสงได้ สอง ด้าน รวมถึงมีระเบียงที่ห้อง Master Bedroom ด้วยค่ะ วิวที่มองจากห้อง Master Bedroom จะเป็นวิวสวนข้างบ้านค่ะ มาในส่วนของ Master Bathroom มีขนาดใหญ่ มีส่วนของ Shower และส่วนของอ่างอาบน้ำค่ะ และนี่คืออีกห้องนอนของชั้นสองค่ะ โดยห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำภายในตัวค่ะ ห้องนอนที่อยู่บนชั้นสองทุกห้อง จะมีห้องน้ำภายในตัว เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้อยู่อาศัยในทุกห้องค่ะ ห้องนอนนี้เดิมถูกออกแบบเป็นห้องนอนสำหรับเด็กค่ะ และแน่นอนว่าห้องนี้ก็มีห้องน้ำภายในตัวค่ะ ห้องน้ำทุกห้องจะมีกระจกกั้นสำหรับ shower ช่วยแบ่งโซนเปียกโซนแห้งได้เป็นอย่างดีค่ะ ที่ชั้นสองยังมีอีกหนึ่งห้องเป็นห้องอเนกประสงค์ จะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนั่งเล่นอีกห้องก็ได้ค่ะ บ้านหลังนี้ยังมีส่วนของห้องแม่บ้านและห้องน้ำสำหรับแม่บ้านด้วยค่ะ พร้อมรองรับครอบครัวสมาชิก ห้าถึงหก ท่าน ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ